แซมทำไมเวลาเรียนจบปวสทำไมไม่ไปหางานที่อื่นทำล่ะ ผมก็ไม่รู้นะครับทุกคน ก็ผมเรียนจบปวสนะ แต่ ทำไมผมถึงไม่ไปหางานดีๆทำหรือหาเข้าโรงงานที่อื่นที่เงินเดือนเยอะๆเงินเดือนดีๆ คือผมบอกว่าช่วงที่ผมจบปวสนะครับ คือมันเป็นช่วงโควิดพอดีนะครับผม เป็นช่วงโควิดพอดีแล้ว อ่า มัน ไม่อยากไปไหนอ่ะ คือไปปุ๊บเขาก็ติดโควิดกันนะครับ ผมก็เลยอยู่บ้านครับ พอดีพ่อผมก็ ทำงาน มี รถดัมมีแมคโครเนาะ ผมก็เลยมา เออ มาขับหกล้อก็ได้วะ มาขับหกล้อ มาขับหกล้ออยู่บ้านครับ สักพัก ปุ๊บแล้วก็เลยได้ มาทำ YouTube ครับ มาทำ YouTube ตอนแรกพ่อผมทำมาก่อนนะครับ ทำมา สองสาม ปีแล้วแหละ แล้วพ่อผมก็เลยให้ผมมาทำนะ ก็ทำไปทำมาก็ขับหกล้อด้วย ถ่ายคลิปด้วยอะไรเงี้ย คือ มันก็ต้องทำอย่างนี้เลยครับ เพราะมันเป็น ธุรกิจครอบครัวนะครับ ก็เลยเรียนจบปวสก็เลยไม่ได้ไปทำงานที่อื่นเลย แล้ว อีกอย่างครับ คือเราได้ช่วยงานทางบ้านด้วยนะครับ คือตอนนั้น มีแต่คนด่าครับ มีแต่คนว่า อู้เรียนจบปวส มึงจะเรียนทำไมสูง เรียนอะไรสูงจัง เรียน จบตั้งปวสแล้ว มาขับรถดัมนี่นะ มาถ่ายคลิปนี่นะ คือผมจะบอกว่า <laughs> ผมไม่รู้อ่ะ ก็ มันเป็นช่วงโควิดด้วย ถ้าไม่โควิดอ่ะ ผมน่าจะได้ไปทำงานโรงงานแล้วนะ พอ ขับหกล้อทำคลิปพอได้มีรายได้สักพักปุ๊บ พ่อก็เลยบอกว่า เฮ้ยแซมไปหาออกรถไป จะไม่ต้อง ไปกับเขา เวลาไปกับเขาก็อาศัยเขา ไปตอนเช้ากลับดึก เวลาไปก็ต้องกลับพร้อมเขาอะไรเงี้ย พ่อก็เลยพาไปดู รถ อ่า มือสองครับ เต็นท์มือสอง ดูรถมือสองแล้วมันไม่ผ่านครับ ดูไปดูมา อู้ มันก็ดอกมันแพงเนาะ ดูไปแล้วดอกมันแพงแล้วมัน ราคาตกตกเท่าเท่ามือหนึ่งอ่ะ เพราะว่า ตอนนั้นแม่ก็ เอ้ยแซมไป ออกรถ มือหนึ่งเลยไป เดี๋ยวแม่ก็เลยพาผมมาดูรถ อ่า สองพันยี่สิบ เนาะ แล้วไป เออ ก็ได้เลยครับ ได้มา ก็ได้มีรถคันหนึ่ง คลิปนี้ก็ต้องมาขอบคุณพ่อกับแม่นะครับ ที่คอย support ทุกอย่างเลย ส่ง ผมเรียนจนจบนะ ผมก็ ดีใจมากครับ ดีใจมาก แต่ผมไม่ได้ไปทางอื่นแม่แกก็ไม่ได้ว่าครับ ให้แต่ทำงานช่วยพ่ออยู่ทางบ้านนะครับ ปึ๊บ พอทำไปเรื่อยๆครับ ก็ได้ขายน้องน้ำเขียวออกไป แล้วก็ได้น้องมรกตเข้ามาใหม่ครับ เป็น เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ได้มาก็ รู้สึกว่าจะงานเดินกว่าเดิมครับ นี่แหละทุกคน แล้วผมก็ตัดสินใจว่าผมไม่ไปละ อยู่บ้านนี่แหละ ไม่ต้องไปไกลบ้านครับ คิดถึงบ้านนะ เวลา บางคนไปทำงานโรงงานอยู่ไกล อยู่ชลบุรี อยู่กรุงเทพอะไรเงี้ย มันก็ไกลบ้านนะทุกคน พอไกลบ้านปุ๊บ เวลาจะกลับบ้านแต่ละทีมันก็ยากครับ มัน คิดถึงพ่อคิดถึงแม่เนาะ คิดถึงบ้านด้วยครับ มันไม่อยากไปไหนแล้วครับ อยู่แถวบ้านนี่แหละ มันสบายใจที่สุดแล้ว ใครจะว่ายังไงก็ช่างครับ ผมบอกเลยว่าอยู่บ้านมันเป็นอะไรที่ มีความสุขที่สุดครับ ข้าวก็กินบ้านก็ไม่ต้องเช่า ได้กินทุกวัน อิ่มทุกวัน ตื่นมาเจอหน้าพ่อหน้าแม่ก็มีความสุขแล้วครับ นี่ และจนผมได้มาเจอน้องฝนเนี่ย <laughs> ตอนนี้แม่ก็ให้ผมมาอยู่โคราชแล้ว พอมีงานก็ เดี๋ยวพ่อเรียก นี่ผมก็มาอยู่ โคราชครับ กับน้องฝนนะ นี่กินเป็นตาแสบ นี่แหละ ผม ไม่ไปหรอกโรงงาน ผมทำงานของผมแบบนี้แหละ มันก็มีความสุขดีครับ เราเป็นงานอิสระด้วย อยาก ทำก็ทำ ไม่อยากทำก็พัก นะฮะทุกคน ก็ฝากไว้ให้คิดครับ มันก็ดีทุกอย่างแหละงานครับ ให้แต่มีเงินใช้เนาะทุกคน สวัสดีครับ